อันนี้คือผมกดเจอพี่โบบะแฟมิลี่จริงป่ะเนี่ย อันนี้จริงจริงใช่ไหม อันนี้คือผมไม่ได้ฝันไปใช่ไหมครับ แล้วผมกดเจอพวกพี่เขาอ่ะ ผมเอาไมเคิลจับแทง <laughs> ตลอดกาลมาด้วย ก็คือตอนแรกอ่ะ ผมจะมาอัดคลิป เอ่อ <laughs> จับแทงคนหนึ่งร้อยคน แล้วแบบว่ากดเจอพวกพี่เขา โอ้โห มือสั่นมาก ตอนนี้คือมือสั่นมาก คือมือสั่น คือเคยเล่นเดดบายแล้วมือสั่นครั้งแรกก็คือเจอทีม เอ่อ พวกพี่เน พี่บอมบี้อ่ะ เจอทีมไคโตะอ่ะ ตอนแข่งอาริฟีนห้าร้อยสิบสองทีม คือตอนนั้นเล่นเล่นแล้วมือสั่นแบบมือสั่นเลยอ่ะ แบบโอ้โห อันนี้คือแบบผมมือสั่นมาก ตอนนี้มือสั่นมากไม่รู้เล่นได้ไหม โอ้ยตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยตื่นเต้นจริงอะเนี่ย <laughs> อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมาก หัวใจเต้นแรงมาก โอ้โห แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ คุยกับตัวเองก่อน โอ้ย ขออนุญาตคุยกับตัวเองก่อนนะครับ คือเวลาผมใจเต้นแรงหรือว่ามือสั่นเวลาผมแข่งคิลเลอร์ผมจะคุยกับตัวเองบ่อยมาก ซึ่งมันเป็นอาการเดียวกับตอนแข่งคิลเลอร์เลยเว้ย คือเราต้องพยายามคุยโอเคเจอคนวิ่งอยู่ข้างบน โอเค เดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้วกัน เมื่อกี้เหมือนมีคนแอบดูว่าไม่ไม่เห็นนะ เฮ้ยใจเต้นแรงว่ะ เอ่อดูก่อนเลยดูก่อนเลย ขออนุญาตดูก่อนแล้วครับ เอ่อเครื่องนั้นน่าจะปั่นฟรี เดี๋ยวผมดูด คนนี้ใครอ่ะ อ๋อพี่เอฟ <laughs> อุ้ยพี่เอฟไปขาแมงมุมด้วย โอเค ค่อนข้างสวยอยู่ เดี๋ยวเก็บขาแมงมุมแล้วก็ไล่ดูดเพลินๆ อุ้ย อุ้ย อุ้ยดูดฟรีดูดฟรีโอ้ยอย่างงี้เขาทางอย่างงี้เขาทางโอเคโอเคโอเคขอดูดแดงก่อน เดี๋ยวดูดเสร็จแล้วก็เก็บแมงมุมแล้วกัน เอ่อแดงเต็มยังอ่ะ โอเค น่าจะเต็มแล้วนะ เดี๋ยวเก็บแมงมุมอีกขั้นหนึ่ง เชี่ยมือมือสั่นว่ะตื่นเต้นว่ะ <laughs> มือสั่นมาก เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะโอเคน่าจะน่าจะได้แล้วนะสามขั้นโอเค อันนี้ใคร อันนี้พี่เจมส์เฮ้ยพี่แพทเฮ้ยขอขอดูเลย โอ้พี่เฟย์เลยเหรอโอเคโอเคโอเคไม่ให้ไปไม่ให้ไป จะดูดจะดูดตรงนี้แหละ <laughs> อุ้ยฉีกไปแล้ว มีไลฟ์ปะเนี่ย โอ้แล้วเดินเดินโคตรเร็วเลยอือขอดูหน่อยพี่ขอดูหน่อยขอดูหน่อยเออเออเออโอเคโอเคโอ้ยเดี๋ยวหายคนหนึ่งก็น่าจะเต็มแล้วปะคือขั้นสามตลอดมันดูดแค่สามคนให้เต็มก็พอนะฮะโอเจอพี่เอฟเอ่อขอตีทีนึงแล้วกันโดนตัดหน้าโอเคไปไปไปหาก่อนไปหาก่อน ไม่ไล่ฮะไม่ไล่ <laughs> เน้นเน้นจับแต่งโอ้โหแล้วดูเดินดิโอ้โหเดินหรือวิ่งเนี่ย อันนี้เขาน่าจะรู้แล้วว่าว่าผมจับแทงแน่เลย เพราะว่าผมดูดนานมากอะแล้วผมเก็บขาแมงมุมด้วยเขาก็น่าจะรู้แหละ จะได้จับแทงไว้ก่อนกลัวเขาจะเข้าตู้อะดิ <laughs> ดูพี่เจมส์นี่แหละ อันนี้พี่ อันนี้ขอดูดอย ขอดูดอย พี่เจมส์พี่เจมส์พี่ เฮ้อเฮ้อ พี่เจมส์น่าจะเป็นเหยื่อคนแรกของผมนะ ดูอย่างทรงแล้วอุ้ยวิ่งติดวิ่งติด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เต็มแล้ว ถ้าดูพี่เจมส์จนแดงครบน่าจะเต็มนะ โอเคโอเคอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้แล้วพี่เจมส์ไม่เปย์ด้วย น่าจะข้าม อึ๊บอึ๊บโอ้โหแดงสุดแล้ววะ อุ้ย มีคนปั่นเครื่องระเบิดตรงห้องน้ำเหรอเออห้องน้ำจริง อ้าว <laughs> ใครอยู่ห้องน้ำขอดูหน่อยพี่อุ้ยพี่แพท <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ได้อยากแทงพี่แพทคนแรกเลย <laughs> ขอโทษพี่ขอโทษพี่เจมส์ลากมาพี่เจมส์ลากมาเลยพี่เจมส์ลากมาตรงเนี้ย โดนซาตาเกโยถวายดวงใจคนแรกเลยพี่แพทเรา แล้วพี่เจมส์ไปไหนแล้ววะ พี่เจมส์น่าจะแอบแล้ววะน่าจะเนียนผมไปหาคนปั่นเครื่องดีกว่า โอเคแล้วดูแมงมุมสามโอ้โหใครจะรอด อันนี้อันนี้หายมือสั่นและหายตื่นเต้นแล้ว ได้แบบว่าได้ริมรสเลือด มาพี่เอฟ นี่แหละเอาพี่เอฟนี่แหละ มาเลยพี่ แล้ววนด้วยก้าววนด้วย moonwalk moonwalk ไม่หลงไม่หลง หน้าเข้าไม้แล้วก็พับไม่เข้าด้วย โอ้โห มือมันลั่นมือมันลั่นโอ้โหมันเป็นจังหวะตกใจมันเป็นจังหวะที่ไม่คิดไม่คิดมันแบบ unpredict มาก คือคือมันเกินไปอันนี้คือโอ้โหแล้วใครปั่นเครื่อง <laughs> ไม่เนียนพี่เต้ไม่เนียนไม่เนียนพี่ไม่เนียน ไม่ได้ ไม่ได้พี่ แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้เห็นรอยเท้าด้วย อุ้ย ไม่เดี๋ยวพี่เจมส์ไม่เนียนพี่ไม่เนียนหลอกหลอกกลับมา โอ้โหเหมือน แมงมุมขั้นเดียวแล้วว่า โอ้โหมันตามช้า ตามไม่ทันเนี่ยโคตรอื่นเลย สวยพี่ โอ้โห step ไหนเนี่ยโอ้โห step ไว้แทงด้วยโอ้โห step แม่งแบบโอ้โหเหนือชั้นมากเกินไปอันนี้เกินไปอันนี้เกินไปจริง <laughs> โอ้ <laughs> พี่เจมส์พี่อันนี้อันนี้พี่เจมส์พี่เจมส์ฉายไฟแล้วบอดไงผมเลยมาเจอพี่อันนี้พี่เจมส์แล้วนะ เออนี่พี่พี่เจมส์เลยพี่เจมส์เลย <laughs> เออ เมื่อกี้มีคนปั่นไฟตรงนี้อีกคนนึง น่าจะพี่เอฟหรือเปล่า เออ ไปไหนแล้ววะหายไหนอุ้ยนี่ไงเครื่องนี้แรง <laughs> เดินเดินผ่านศพพี่แพทแอบตู้หรือเปล่า ไม่มีแฮะ กระทืบก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะเนียนกันแล้วล่ะ น่าจะรอออกท่อแล้วคนหนึ่ง คือไม่น่าปั่นกันแล้วล่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าจะส่งใครมาแบบว่า ใครมาเส้นสังเวย ใครมาซาซาเกโย เออ ระแวงเครื่องตรงนี้น่าจะแอบปั่นหรือเปล่า หรือ basement นะเขาแอบ basement ปะอืมเฮ้ย เห็นข้างบน เมื่อกี้เห็นข้างบนชัดเลย มีคนนึงแน่นอนนะเดี๋ยวขึ้นไปแล้วกัน ขึ้นไป <laughs> ไม่รู้ว่าใคร เออ น่าจะเดินเนียนอยู่ในห้องนี้ เอ้ย รอยเท้า เห็นรอยเท้าแล้ว เดี๋ยวตามรอยเท้าไปก็น่าจะเจอ <laughs> พี่เอฟ เดี๋ยวพี่เอฟอีกแล้ว โอเค แล้ว แล้วสรุปคือพี่เอฟเหรอ พี่เอฟคือผู้ถูกเลือกใช่ไหม โอ้ไม่ทัน เออ ขอเก็บแมงมุมอีกคันก่อนละกันพี่ งั้นมันไม่ทันจริง เต็บ เต็บหลอก moonwalk moonwalk ในที่โล่ง มา ได้แล้วคันหนึ่ง พับแน่นอน ฮึบ เอาไงดี บีบตรงนี้แล้วกัน ถ้า ถ้ากระทืบฝั่งนู้นน่าจะโดดลงห้องน้ำ โอ้ แต่มาตรงนี้ก็มีไม้เหมือนกัน ไม่เป็นไร เรามีแมงมุมสามแล้ว สบายสบาย หุ้ย เราไม่พับด้วย <laughs> อันนี้ อันนี้จังหวะ โอ เอ็ม จี จุกผิดจังหวะหรือเปล่าพี่ <laughs> โอเค โอเค สบายใจแล้ว วันนี้สบายใจแล้ว สามคนพอแล้ว เออ เหลือพี่เจมส์เหรอ อืม เจอท่อหรือเปล่า อุ้ย เห็นรอยเท้า รอหน้าท่อหรือเปล่า โอเค ไม่มีเสียงท่อ ได้อยู่ <laughs> ผมปล่อยพี่เจมส์ดีกว่า ปล่อยพี่เจมส์แล้วกัน เดี๋ยวปล่อยพี่เจมส์ลงหลุมแล้วกัน เออ ผมเอาแค่สามคนพอใจแล้วพี่ <laughs> ตามจริงอยาก อยากปล่อยพี่แพทหรือพี่โปเต้นะ อืม หรือว่าฆ่าดีนะ ปล่อยแล้วกัน ปล่อยพี่เจมส์หาลงหลุมดีกว่า ไปเดี๋ยวผมพาหาหลุมเองพี่ เออ หลุมอยู่ไหน เดี๋ยวผมฟังเสียงแป๊บนึง เปิดหูทิปเลย เปิดหูทิปเลยจังหวะนี้ อืม ไม่ได้ยินเสียงท่อเลย ท่ออยู่ไหนก็ไม่รู้พี่ เออ โอ้โห แล้วดิ้นหลุดด้วย หนีด้วย <laughs> โอเค พี่เจมส์นี่ดื้อนะ แล้วพับเลย ไม่ไม่ไม่ เดี๋ยวผมไปดัก ท่อมันอยู่ตรงนี้พี่ พี่วิ่งไปทางนั้นพี่ก็ไม่เจอหรอก Moonwalk นี่แน่อุ้ยโอ้พับโคตรเป๊ะ จิกไปทางขวา โอ้โหแล้วพับเลยโอเค moonwalk โดด อ่าหลอก <laughs> เอาตัวหลอกเอาหลอกกระทืบ <laughs> เดี๋ยว moonwalk หลอกดีกว่าหลอกแล้วก็เดินกลับ <laughs> อุ้ยแกโทเทมโอ้โหเกินไปพี่เกินไปเกินไป แบบนี้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยพอย้อนนึกคดีความดูดีๆแล้วเนี่ยพี่เจมส์นี่แหละ พี่เจมส์ <laughs> แทงแทงพี่เจมส์ดีกว่า <laughs> โอ้ยโอ้ยดีใจว่ะ โอ้ยได้แทงพวกพี่เขาสี่คนเลย เดี๋ยวพิมพ์บอกพี่เขาก่อน เอฟ ซี ผมมือสั่นมากครับ โอ้ โอ้ยเหนื่อยหายใจเต้นแรงมาก ไม่แบบว่าตอนนี้คือหยุดยิ้มไม่ได้อะ แบบหยุดยิ้มไม่ได้จริงๆอะ โหไม่คิดว่าจะเจอ โอ้ เล่นเกมมาสองปีไม่เคยเจอเลยอุ้ย ไม่รับไม่รับ เอ้า ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ขอโทษพี่พี่ปั่นเครื่องระเบิดอ่ะผมก็เลยเดินไปพี่เจมส์ลากไปอ่ะพี่พี่เจมส์ลากไปเลย โยนความผิดให้พี่เจมส์ก่อนเราจะได้ดูแบบคดีเบาลงโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมนะครับถ้าชอบก็กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ